เอาล่ะเราอยู่ในการแข่งวิซี่เรือเบา เรือใบอีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะ เรากำลังเตรียมเรืออยู่ค่ะ
โอเคครับ แล้วคุณจะได้ไปจะบอกอันแม่ เอาละครับเรือใบเราพร้อมแล้ว ที่การแข่งขันเรือใบ
เอาหมอนปะ
ฮะ
เอาหมอนปะ
อะไร โอเคเดี๋ยวมาเลย
ค่อยๆค่อย
โอเคแป๊บนึงนะครับ นี่คือเรือใบของเรา เกือบชน
หัวโขกครับผม
หัวเกือบโกกอ่ะ